โชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังมีสายตาได้มองดูฟ้าสีครามโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังคงได้ยินได้ฟังเสียงคนพูดจายังมีอีกสองขาที่ให้เราได้ก้าวเดินสองมือให้ขีดเขียนแม้จะเคยพลาดพลั้งแม เดินลงทาง <100. S 1> ถือ yeah. รู้ไหมว่าใครคะชื่ออะไรรู้ไหมชื <s <S ่อคุณยายนึงนะอ่าเดี um> <h <h ๋ยวพูดสิคุณยายเมืองคุณยายเมืองขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะอ่ะพนมเมย์ว้นที่อกสวยๆคุณครูสอนพนมเมย์ไงครัลูกอ่ะเก่งมากครับไว้ที่ออกลูกว้ที่ออกลูกได้ลูกโอ้โหวันที่อกลูกไหนใครไว้ไว้ตรงนี้ยังยังถ้าแต่ถ้าวัานี้เป็นเดีถึงน้าออกอยู่ตรงไหนเอออพนมเมย์อ่ะพูดตังค์สูขอบพระคุณ คุณยาเนื้อี่บริจาคหัวมีบริจาคหัวไว้สำหรับการแดดไว้สำหรับการแดดให้ลูให้ลุทุกคนนะคะให้ลุทุกคนนะคะขอให้คุณยาเนื้อขอให้คุยาเนือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความวยปบ่อยสวไบ่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ำลงไปกำบงปคุณยาเนื้คะกล่าวคำรับประทานอาหารค่ะ้หารุญจะก่บของี กับวันนี้คืออะไรคะ,ะหมูกระเทียมกับอะไรลูกนมนม,นมตอบบ้างนมนม,นมมอะไรคะขนมหวาน,นอะไรละลูกเอ๊ะหมูกระเทียมแล้วก็อะไรอกอาหารเขายังไม่หมดนะหันเขาคืออะไรยำกุนเชียงอ่าใส่อะไรบ้างในยำกุนเชียงแตงกวาผักชีกุนเชียงนะคะแล้วก็ขนมหวานคืออะไร มันแกงบวบลูกอันนี้มันแกงบวบเพราะว่าใส่กะทิถ้าต้มน้ำตาลจะไม่มีกะทินะลูกอะรับประทานให้หมดนะลูกนะขอบคุณรอคค่ะกินอาหารให้มีความสุขแล้วก็อร่อยนะคะค่อยๆกินด้วยในขณะกินพูดได้ไหมคะ,ไม,ไ,คะไม่ได้เพราะมันจะทำไมลูกต้องมันจะติดคอนะคะถึงอนามัยเราอยู่ใกล้โรงเรียนก็เถอะนะคะเราก็อาจจะส่งไปรักษาไม่ทันตายก่อนนะคะวันที้วันะไร่วันอะไรลูกวันอวันพุธที่ห้าเรื่องอะไรคะ เดือนอะไรคะเนายนตออนนายยนต์ลน <opolit any> <ide> <to break an iously> ี้ายนงยนตนที่กี่วันคะเก่งมากลงให้หน่อยไปดิกไปดิสาวันลงใครลค่วันคะมกราคมมีนาคมตุลาคมมีกี่วันครับทุกค